สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็นำเหรียญหลวงพ่อโตนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆชมกัน ก็เป็นเหรียญที่น่าใช้เพื่อนๆเพราะว่าในปี สองห้าสามหก นะครับเหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างออกมา ก็ต้องบอกว่ามีการปลุกเสกก็คือมีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มาก ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยหาเอาไว้ใช้นะครับเพื่อนๆ ก็เรียกว่าเหรียญเจ้าสัวสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมี เหรียญลงยานะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแล้วก็เป็นเนื้อกระไหลทอง ลงยาแล้วก็จะมีเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะตัดนะครับเป็นเหรียญตัดข้างนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญที่ผมถือให้เพื่อนๆชมอยู่เนี่ยก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเราจะเห็นว่าจะมีผิวนะครับ พลายเนี่ยครับปีกแมลงทับหรือสีน้ำมันก๊าซเนี่ยขึ้น ขึ้นตามด้านในนะครับของพื้นเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญที่น่าใช้เพื่อนๆเพราะว่าในยุคนั้นปีสองห้าสามหกเนี่ยก็ ยังมีพระเกจิดังๆนะครับ ของสายจังหวัดอยุธยา นะครับ อยู่มากที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ราคาเหรียญหลักร้อยเพื่อนๆสำหรับโค้ดนี่ก็จะเป็นโค้ดตัวตอกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าในร่องเนี่ยนะครับ ภาษาจีนที่เขียนว่าหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับ นะครับจะเป็นการหล่อจากบล็อกที่ผมชี้อยู่ตามเส้นพวกนี้นะครับเป็นการหล่อจากบล็อก แต่สำหรับโค้ดที่เป็นโค้ดตอกคือโค้ดตัวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองขยายให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะครับเราก็จะเห็น layer นะครับ ก็คือจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยน ให้เราเห็น เพราะเป็นโค้ดตอก ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสังเกตให้ดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่า โค้ดตอกกับ โค้ดที่หล่อจากบล็อกเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเพราะว่าโค้ดตอกเนี่ยจะไม่มีความคม อ่าโค้ดตอกจะมีความคมโค้ดที่หล่อจากบล็อกเนี่ย ตรงนี้นะครับจะไม่มีความคมก็จะเป็นร่องลื่นไปเลยนะครับแต่ถ้าโค้ดตอกเนี่ย จะมี layer จะมีบ่านะครับ ย้ำนะครับว่าจะมี layer จะมีบ่าแล้วก็มีร่องมีเสี้ยนนะครับในร่องการตอกก็แล้วแต่คนตอกนะครับเพื่อนๆจะคมน้อยคมมากหรือเต็มไม่เต็มแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นโค้ดตอกจะต้องมีความคมนะครับ อันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆชมกัน ส่วนด้านข้างนะครับเราจะเห็นตัวตัด เป็นลักษณะตัวตัดนะครับ เหรียญเจ้าสัวเนี่ยก็มีที่มาจาก หลวงปู่บุญนะครับเพื่อนๆก็ในขณะนั้นก็ มีคนรวยคนจีนเนี่ย ไปร่วมทำบุญกันมากก็เลยเกิดตำนานว่าเป็นเหรียญเจ้าสัว ตั้งแต่นั้นมาเหรียญลักษณะนี้ก็จะเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้ก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้ก็ไม่เกินห้าร้อยบาทถ้าพร้อมกล่อง ก็นำมาแนะนำให้เพื่อนๆ ชมกัน ถ้ามีโอกาสก็หาเช่าเก็บไปได้เลยครับดูพื้นผิวนะครับเพื่อนๆเนื้อโลหะในการปั๊มในการกระแทกจะต้องเป็นผิวพรรณลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะการนั่งของหลวงพ่อโตในซุ้มเรือนแก้วนะครับมีอัครมหาสาวกซ้ายขวา พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะครับ เราจะเห็น นะครับว่าผิวนี่ งดงามเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้เพื่อนๆ ผิวน้ำมันก๊าซหรือปีกแมลงทับนะครับ นะครับพระจะคม จะมีความคม ลองดูนะครับ ถ้าเจอถ้าพบ หาไว้ใช้ได้เลยเพื่อนๆตัวตัดจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะอยู่ประมาณระยะของฟันจะย้อยจะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูกันนิดหนึ่ง นะครับถ้าพบถ้าเจอ เก๊นี่ยังไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเจอที่เป็นกระไหลทองลงยาก็อย่าแปลกใจนะครับก็มีเป็นเนื้อเงินลงยาก็มีนะครับก็ถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาก็จะอยู่ประมาณที่ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญเจ้าสัว เป็นพิธี ที่ปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับจากสายตรงที่จังหวัดอยุธยาพระพวกผมที่เคยบอกผมนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนพระหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเป็นรูปพระพุทธเจ้าปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารนะครับเพื่อนๆนะครับเขาเรียกว่า เหรียญเจ้าสัวนะครับ ออกปีสองห้าสามหกนะครับเพื่อนๆ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ หาไว้ใช้กันได้เลยครับเพื่อนๆราคาไม่แพงนะครับไม่ต้องไปซื้อพระหลักหมื่นหลักแสน หรือหลักล้านนะครับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามนะครับขอบคุณครับ